เราเห็นภาพความช่วยเหลือของทางกู้ภัยแล้วก็จิตอาสาที่ลงพื้นที่ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ แต่บางคนเนี่ยด้วยหัวใจของการเป็นจิตอาสาจริงๆ รู้สึกเจ็บใจ ถึงกับพูดนะว่าเจ็บใจที่กูมาช้า เขาจมน้ำตายแล้ว เคสนี้บีบหัวใจจริงๆ เป็นคุณแม่อายุ แปดสิบ ปีคุณผู้ชม ต้านแรงน้ำไม่ไหวนะคะ ร่างกายอ่อนแรงแล้วก็จมน้ำที่บ้านนี่แหละ น่าหดหู่ใจก็คือลูกสาวไม่รู้จะทำยังไงค่ะนำร่างแม่ ไปใส่ในตู้เย็นแล้วก็รอคอยความช่วยเหลือไปดูภาพกันค่ะ
เพราะเมื่อคืนน้ำซุท่วมสูงมาก คุณยาย
บ้านผู้บ้านผู้ตาติดดุนหนึ่งไงพอดี
คุณยายเกาะไม่ไหว
ตอนนี้ยาที่เราเข้ามาแค่เสียแล้วนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำประมาณ เมตรแปดสิบ
คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่เนี่ยนี่ก็คือ ลูกสาวที่บอกกับกู้ภัยบอกว่า คุณยาย เกาะไม่ไหว
บ้านผู้บ้านผู้ตาติดดุนหนึ่งไงพอดี
เมื่อคืนน้ำมาแรงไม่ไหวแล้ว คือตัวลูกสาวเองเนี่ยก็อยู่ในตู้เย็นอีกใบหนึ่ง
ตอนนี้ยาที่เราเข้ามาแค่เสียแล้วนะครับ
ใช้แทนมันไม่มีกะละมังมันไม่มีที่แห้งอะไรแล้วต้องอยู่ตรงนั้น
ตอนนี้ระดับน้ำประมาณ เมตรแปดสิบ
แล้วกู้ภัยบอกเนี่ยนาทีที่มาช่วยเนี่ยตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าคุณยายเนี่ยเสียแล้ว ระดับน้ำความสูงถึงเมตรแปดสิบ พยายามไปช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้ ทางกู้ภัยก็สะท้อนอารมณ์ว่าเจ็บใจจริงๆนี่เรามาช้าเกินไปเราช่วยหนึ่งชีวิตไม่ได้ หลายคนบอกว่า คือมันหดหู่ใจแล้วลูกสาวก็บอกว่าต้องนำร่างแม่เนี่ยใส่ในตู้เย็นเพราะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเธอก็กลัวว่าร่างแม่ของเธอเนี่ยจะไหลลอยไปกับน้ำค่ะ กู้ภัยพอมีความพยายามในการนำร่างคุณแม่หรือว่าคุณยายอายุแปดสิบออกมาเนี่ยกลั้นน้ำตาไม่อยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ
อืม
อีกจุดหนึ่งครับบ้านผู้สูงอายุอยู่มาติดอยู่ในบ้านหลายวันแล้วนะครับนะยายผู้ชมดูซิครับนี่เนี่ยนาทีชีวิตเลยคุณยายนะพยายามที่จะปีนขึ้นมาเพราะว่ากู้ภัยมาช่วยคุณยายแล้วนะครับคุณยายพนมมือเลยยกมือไหว้ขอบคุณครับภาวนาขอให้มีคนมาช่วยไวๆรออยู่นานแล้วแล้ววันนี้ก็มาถึงผู้ชมดูสิครับตู้เย็นลอยน้ำข้าวของลอยน้ำเต็มไปหมดเลยเนี่ยต้องพังหลังคาเลยนะครับแล้วกู้ภัยก็พยายามจะช่วยเหลือนี่คือที่ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ติดอยู่ในบ้านรวมหกคนด้วยกันนะครับอีกคลิปหนึ่งครับผู้ประสบภัยตะโกนขอความช่วยเหลือทั้งน้ำตาโอ้คลิปนี้หลายคนเห็นแล้วบอกว่ามันบีบหัวใจจริงๆหลังจากเห็นแสงไฟจากเรือที่พอจะเป็นความหวังแต่แล้วความหวังก็ริบหรี่ไฟจากเรือค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับเรือที่ไกลออกไปเรื่อยๆครับ
อืม
ด้วยค่ะ
ไอ้ไปใช้ไปใช้มันนั่น
ไม่ใช่ ช่วยพวกเราด้วย ช่วยพวกเราด้วยค่ะ เขาตะโกนอะไรอ่ะ ช่วยพวกเราด้วยไม่ไหว
ช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วยนะเสียงสั่นเครือแล้วไม่ได้มีแค่เสียงที่เปล่งออกมาแต่ยังมีเสียงร่ำไห้ของผู้หญิงคนหนึ่งด้วยที่พยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือท่ามกลางความมืดมิด มีเสียงสายฝนที่ตกลงมาโปรยปรายพร้อมกับแสงไฟจากเรือที่ค่อยๆ ห่างออกไปห่างออกไปเจ้าของโพสต์อยู่ที่อำเภอสะบ้าย้อยนะครับตะโกนขอความช่วยเหลืออย่างสุดเสียงในความมืดครับนะซึ่งพิกัดเนี่ยนะที่ระบุไว้ก็บอกว่าอยู่ที่ตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่ครับน้ำท่วมสูงต้องการความช่วยเหลืออย่างด่วนเลยนะครับได้ยินเสียงหดหู่ใจเหลือเกินครับนะก็บอกว่าอยากจะให้พวกเขาได้รับการช่วยเหลือให้ทันท่วงทีด้วยครับ
อืม ยังมีอีกหนึ่งเคสนะคะเป็นเคสของคุณตาคุณยายติดอยู่บนหลังคาบ้านกันสองคนตายายค่ะ เนี่ยแล้วมีขนมปังอยู่สี่แผ่นทีมสาธารณภัยบางซ่อนก็รีบพายเรือไปช่วยทั้งตาทั้งยายให้ออกมาอย่างที่ปลอดภัยนอกเหนือจากนั้นกองตรวจการประมงปีนขึ้นหลังคาบ้านค่ะแงะหลังคาบ้านออกไป สี่ห้า แผ่นเลยพาคุณยายที่ติดอยู่ในบ้านออกมาเพราะว่าน้ำประชิดล้อมรอบบ้านคุณยายหมดแล้วประตูหน้าต่างจมน้ำทางเดียว ที่จะพาให้คุณยายรอดชีวิตได้คือหลังคาท้ายที่สุดแล้วสามารถช่วยคุณยายมาได้อย่างปลอดภัยนะคะเรียกว่าทุกทิศทุกทางเนี่ยมันไม่มีพื้นที่แล้วหลังคาเท่านั้นก็ต้องเปิดหลังคาออกมา สถานการณ์คับขันให้คุณผู้ชมไปดูว่านาทีนี้คนไทยไม่ทิ้งกัน เพื่อนบ้านลำเลียงอาหารไปให้เพื่อนอีกฝั่งหนึ่งเลยที่อยู่ตรงข้าม น้ำท่วมสูงเนี่ย เอาเชือกโยนไปเอาถุงอาหารลำเลียงโยนไปให้อ่ะเพราะว่าหลายวันแล้วนะแม้ว่าคุณอาจจะเห็นภาพว่าเอ้ยบางจุดน้ำลงแต่ยังมีอีกหลายจุดมากที่น้ำยังท่วมสูงชาวบ้านออกไปไหนไม่ได้แล้วรอคอยอย่างมีความหวัง ไม่รู้จะมีหวังได้หรือเปล่าแต่ทุกคนต้องอยู่อย่างมีความหวังต้องบอกทุกๆคนนะคะทุกคนคุณต้องมีหวังนะอย่างจุดนี้เนี่ยเป็นอยู่ในพื้นที่ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่นะคะเป็นอาคารอเนกประสงค์บ้านคลองเตย จุดนี้มีชาวบ้านรวมตัวกันอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบคน
อืม
ในกลุ่มนี้ น้อยที่สุดคุณผู้ชมอายุห้าเดือน น้องห้าเดือนป่วยด้วยชาวบ้านบอกพวกเราอยู่กันร้อยกว่าคนเราอยากได้ข้าวได้น้ำ มาช่วยบรรเทาความหิวเราหน่อยได้ไหม อืม
อยู่ด้วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันท่ามกลาง ภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับไปดูจุดหนึ่งผู้ชมครับเป็นดูระดับน้ำครับเมื่อช่วงเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมที่ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่นี่แหละครับซึ่งน้ำจวนจะถึงชั้นสองของบ้านอยู่รำรอกครับชาวบ้านหลายคนต่างต้องระหกระเหินหาที่ปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมแล้วดูเสียภาพเกือบจะมิดชั้นหนึ่งแล้วอ่ะนะเดือดร้อนจริงๆทีมข่าวของเราคุณมายพิชดาคุยกับเจ้าของโพสต์บอกว่า ตอนนี้เขาอยู่บนชั้น สี่ ของอพาร์ตเมนต์โดยในตึกเดิมทีเนี่ยมีคนอยู่ สิบเก้า คนครับแต่พอน้ำมาเรื่อยๆจนใกล้จะมิดหลังคาบ้านชั้นเดียวก็มีชาวบ้านในซอยเดียวกันมาขอหลบพักอาศัยด้วยอีก เก้า คนครับตอนนี้มีผู้ติดค้างอยู่ภายในตึกเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบแปด คน และดูเซเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาโพสต์ภาพนิ่งคุณผู้ชม
ค่ะ
เอาภาพมาต่อๆมาเรียงเรียงกันเป็นตัวเลข สามสิบ นั่นหมายความว่าต้องการที่จะขอความช่วยเหลือและต้องการจะสื่อว่าจุดนี้มีคนอยู่ถึง สามสิบ ชีวิตกำลังรอคอยความช่วยเหลืออยู่ทุกคนติดอยู่ในอาคารแห่งนี้มา สี่ วันแล้วอะครับ
อืม
เสบียงอาหารที่มีอยู่ก็เริ่มหมดนะเขาก็เลยต้องควานหาเศษผ้าที่มีอยู่มาทำสัญลักษณ์บนดาดฟ้าเพื่อขอความช่วยเหลือเพื่อที่ทุกคนจะต้องรอดออกไปด้วยกันให้ได้ล่าสุดมีจิตอาสาแล่นเรือและเจ็ตสกีนำอาหารแห้งข้าวสารเครื่องดื่มและเทียนเข้าไปให้แล้วนะครับแต่ยังไม่มีใครรับคนติดค้างภายในคนในตึกก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยการพังประตูเสื้อผ้ามาทำเป็นฟืนเพื่อจะปรุงอาหารประทังความหิวไปก่อนนะครับ
อืม ตู้เสื้อผ้าไม้นั่นแหละคุณผู้ชม พังเลย เอาฝาตู้เสื้อผ้าไม้เนี่ยมาทำเป็นฟืนก่อไฟ เนี่ยหุงหาอาหารกันแบบนี้นะคะ โอ้ อ้าว อีกหนึ่งเคส ร้องมายังช่อง เจ็ด เอช ดี เหมือนกัน เป็นผู้ป่วยติดเตียง สอง คนรอความช่วยเหลืออยู่ที่บ้าน น้ำล้อมบ้านเลยค่ะ ความสูงระดับหน้าอกเลย พิกัดคือบ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลคลองแห ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการไอเหนื่อยหอบ แล้วก็มีไข้ด้วย ติดต่อคนดูแลได้นะคะ โทรไปที่หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า สี่ หก สอง สอง เคสนี้ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถช่วยเหลือช่วยกันหน่อยอีกหนึ่งเคส อันนี้เป็นเรื่องน่าเศร้า คุณพลอยลดา โพสต์ตามหาญาติที่เสียชีวิต หลังพบศพชายคนหนึ่งลอยมาติดอยู่หน้าร้าน เป็นร้านแม่เค้กสวัสดีอีสานแซบนะ อยู่หลังห้างไดอาน่า ทางร้านเนี่ยต้องเอาศพมาผูกเอาไว้ตรงนี้ เอาผ้ามาคลุม ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเป็นญาติของตัวเอง ญาติเสียชีวิตติดต่อมาได้นะคะ ที่ทุ่งเสาสอง ซอยห้า ถนนราชดำริ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า แปด สาม เก้า ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ